ลัทธิเจ้าบ้านมหาอำนาจนะครับ เป็นลัทธิใหม่นะฮะที่เจ้าบ้าน ตื่นมา รับผิดชอบประเทศเองนะครับ เพราะว่าเป็นกลไกรัฐประเภทที่2ที่มีอำนาจอธิปไตยแต่ยังไม่ได้ใช้ ดังนั้น เจ้าของอำนาจอธิปไตยก็ ถือโอกาสเปิดตัวลัทธิเจ้าบ้าน มหาอำนาจในวันที่2มีนา ซึ่งเป็นวันที่ร.7นะฮะสละราชและทำให้ประชาชนนั้น มีอำนาจอธิปไตยเกิดขึ้นดังนั้นจึงถือว่าเป็นวันที่ประชาชนมีอำนาจอธิปไตย แต่ยังใช้ไม่เป็นและไม่รู้จักวิธีใช้ และผมจึงมาแนะนำให้ใช้อำนาจอธิปไตย ของประชาชนให้เป็นอย่างมืออาชีพเป็นอย่างมืออาชีพนะฮะ นั่นคือเป็นอย่างยอดเยี่ยมเลยนั่นคือทำการ รับผิดชอบ เป็นกลไกรัฐประเภทที่2มารับผิดชอบบ้านเมือง ด้วยการ สถาปนานะครับ องค์การตำบลมหาอำนาจขึ้นนะครับก็คือหมายถึงว่าต่อไปนี้ไม่ต้องถูกม็อบพรรคการเมือง กลุ่มใดๆแล้วแต่นะหลอกให้มาชุมนุม ประท้วงโน่นประท้วงนี่นะทำบ้านเมืองวุ่นวายป่นปี้แล้วก็พาไปสู่สงครามกลางเมือง นะ ไม่ต้องอีกแล้วอย่างที่ทำมากันในอดีตล้วนแต่เป็นการทำที่ผิดวิธีนะเพราะฉะนั้น ขอเชิญนะฮะเจ้าบ้านทั้งหลายนะที่มี ทะเบียนบ้านระบุไว้เป็นเจ้าบ้านนั่นแหละครับท่านมีสิทธิ์เลยนะครับ มีสิทธิ์นะในการแสดงรับผิดชอบ ประเทศ เป็นประเภทที่2ก็คือผู้มีอำนาจอธิปไตยเองมาแสดงการรับผิดชอบประเทศของตัวเอง นะด้วยการจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจในทุกตำบล เมื่อจัดตั้งขึ้นมาแล้วนะ ก็รวบรวมใบแสดงเจตจำนงของลูกบ้าน คนที่อยู่ในทะเบียนบ้านท่านนั่นแหละครับรวบรวมใบแสดงเจตจำนงของลูกบ้านท่าน นะครับมาที่วัดเพื่อให้พระนับ พระไม่โกหกพระถือศีลห้าและพระก็ต้องมานับเพราะว่า เจ้าบ้านเนี่ยไอ้ลัทธิเจ้าบ้าน มหาอำนาจนี่จะสถาปนาประเทศไทยเป็นรัฐพุทธ แห่งแรกของโลกเป็นรัฐนะรัฐใหม่เป็นรัฐพุทธศาสนาพุทธเนี่ยแหละครับ ดังนั้นพระก็ต้องมานับใบคะแนนเสียงอ่ะ พูดง่ายเหมือนบัตรเลือกตั้งอ่ะหรือบัตรใบทำประชามติ เหมือนกันแต่ใบแสดงเจตจำนงมันเหนือกว่าบัตรเลือกตั้งเหนือกว่า บัตรทำประชามติเพราะเป็นใบแสดงเจตจำนงจากเจ้าของอำนาจอธิปไตยโดยตรงเลยที่เจ้าบ้านรับรองเพราะเป็นลูกบ้านของเขาเอง แต่ว่าก่อนที่ลูกบ้านจะส่งไปแสดงเจตจำนงนั้นก็ต้องมานั่งดูคลิป วิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยซึ่งเป็นนักปฏิวัติผู้ออกแบบระบบระบอบการปกครองใหม่อยู่ในโรดแมพ2อ่ะ ท่านเข้าดู ดูแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย เมื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยท่านก็จะ สั่งนั่นเองสั่งกำหนดคราวนี้จะใช้อำนาจธิปไตยของตัวเองแล้วหลังจากเกิดปัญญาแล้วไงคราวนี้ก็เอาในเมื่อเรามีอำนาจธิปไตยของตัวเองอ้าวไหนลองสั่งที่มันจะเกิดฤทธิ์เกิดเดชให้ไหมทำให้ประเทศออกจากวงจรอุบาทได้ไหมเราไปสร้างประเทศมหาอำนาจได้ไหมและประชาชนได้รับความมั่งคั่งมั่นคง มีทุนสำรองบุคคล12ล้านบาทจริงหรือไม่ แล้วรัฐธรรมนูญมันตกไปจริงหรือไม่อย่างเงี้ยนะฮะนั่นคือเจ้าบ้านนั่นเองที่มีอำนาจธิปไตยก็เชิญชวนลูกบ้าน มาใช้อำนาจตัวเองอะทดลองซิทดลองสั่งที่นะแม้แต่รัฐธรรมนูญก็เขียนบอกนะว่าท่านเป็นเจ้าของอำนาจธิปไตยแต่ท่านไม่เคยได้ใช้ได้สั่ง ให้มันเกิดฤทธิ์เกิดเดชเลยแก่ท่านเลยดังนั้น ที่นี่จึงเชิญชวนท่านมาสั่งให้มันออกฤทธิ์ออกเดชนะเป็นระบบระบอบการปกครองใหม่ พาประเทศออกจากวงจรอุบาทแล้วเกิดเป็นชาติมหาอำนาจกันเสียทีเพื่อจะได้ตรงตามลิขิตที่ประเทศไทยเมื่อถึงรัชกาลที่10แล้วส่งหนุนไปยังรัชกาล11 12 3รัชกาลนี้ประเทศไทยจะเป็นชาติมหาอำนาจโดยวางรากฐานตั้งแต่รัชกาลที่10เป็นต้นไป ดังนั้นเส้นทางนี้จึงเรียกว่าเส้นทางไทยมหาอำนาจนั่นเองนะโดยเจ้าบ้าน นะเจ้าบ้านแต่ละหลังนะครับ แสดงการเป็นเจ้าของลัทธิเจ้าบ้านมหาอำนาจโดยเจ้าบ้านมหาอำนาจเนี่ยสั่งลูกบ้าน ส่งใบแสดงเจตจำนงให้ทะลุ30-44ล้านใบซึ่งบัตรใบแสดงเจตจำนงมันเหนือกว่าบัตรเลือกตั้งเหนือกว่าใบทำประชามติเพราะมันเป็นใบของเจ้าของอำนาจอธิปไตยโดยตรงเลยสั่ง ดังนั้นเมื่อรวมได้40ล้านใบ ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองเนี่ยจะนำไปประกาศเป็น กฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอธิปไตยซึ่งเหนือกว่า รัฐธรรมนูญนั้นประกาศรัฐธรรมนูญตกไปเลยเมื่อรัฐธรรมนูญตกไปแล้วนั่นแหละครับทุกอย่าง อยู่ในกำมือของประชาชนที่จะ กำหนดประเทศเป็นแบบไหนอย่างไรล้างประเทศไทยใหม่หมดแล้วก็สร้างประเทศไทยใหม่ ปัญหาประเทศไทยที่เรื้อรังค้างคากันมา90ปีแก้ปัญหาไม่ได้ก็จะจบลง ด้วยลัทธิเจ้าของ บ้านนี่เองเป็นผู้ที่นำขบวนขับเคลื่อน ซึ่งเป็นการนำขบวนขับเคลื่อนที่ปลอดภัยที่สุด เพราะไม่ต้องไปต่อสู้กับใครไม่ต้องไปดมขี้ดมเยี่ยวอยู่กลางถนนทางไม่ต้องต่อสู้กับรัฐไม่ต้องสู้กับทหาร ไม่ต้องเจอลูกกระสุนยางไม่ต้องเจอไม้กระบองตีตายไม่ต้องเจอข้อหา นั่งดูที่บ้านสบายๆนะนั่งดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยมี2ชุดชุดละ25ตอน ดูแล้วท่านเกิดปัญญาเกิดปัญญาก็ส่งไปแสดงเจตจำนงไปแสดงเจตจำนงก็ไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง เมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงรัฐธรรมนูญก็ตกไป แบบนี้ทุกอย่างอยู่ในมือท่านท่านก็เป็นรัฐาธิปัตย์สั่งอะไรออกแบบอะไรประเทศไทยใหม่ได้หมดเลยซึ่งที่นี่ออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในโรดแมพ2ของแอดธรรมาธิปไตยขอเชิญเข้าเรียนรู้ ทุกท่านครับที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับ